ความรู้เรื่องไอที ตอน การช่วยเหลือการเข้าถึง
รายการ
สวัสดีครับ พบกับความรู้เรื่องไอทีตอนการช่วยเหลือการเข้าถึง วันนี้ผมมาพูดถึง การกำหนดการแตะค้างนะครับผม การแตะค้างเนี่ยเราแบบว่าไม่ได้กำหนดแบบตัวควบคุมการค้นหานะกำหนดแบบแตะค้างจริงๆเลยนะแบบแบบกล่องโต้ตอบอะอ่ะลองดูให้
One U I Home.
สภาพอากาศ
ไปที่การตั้งค่า
ตำแหน่งปัจจุบัน อำเภอหน้ากลางแตบหน้าจอแอบหน้าที่หนึ่งจากสองคนเปิดสี่ร้อยกล้องถ่าย การตั้งค่า
อ่ะแตะเข้าไป
การตั้งค่า คน เกี่ยวกับโทรศัพท์ ความช่วยเหลือ คู่มือการใช้ อัปเดตซอฟต์แวร์ การช่วยเหลือการเข้าถึง
อ่ะการช่วยเหลือการเข้าถึงแตะเข้าไป
การช่วยเหลือการเข้าถึง หา
อ่ะแล้วก็ไปที่
ค้นหา ตัวเลือกเพิ่ม แนะนำส
Talk back.
การเสริมการมองเห็น ผู้ช่วยสำหรับการการโต้ตอบและความคล่องแคล่ว
อ่ะตอนนี้เลยครับผมการโต้ตอบและความคล่องแคล่วแตะเข้าไป
การโต้ตอบและความคล่องแคล่ว หาตำแหน่งการสวิตช์ครอบจักรวาล ใช้ เมนูช่วยเหลือ แสดงเมนูของปุ่ม การโต้ การตั้งค่า การควบคุมการโต้ตอบ การรับและการวางสาย การโต้ตอบ การรับ การตั้งค่า การแตะ การตั้งเวลาการแตะค้าง ศูนย์จุดหกสาม วินาที
อ่ะสามารถควบคุมได้นะผม อ่ะเรามาดูกันเลย
การตั้งเวลาการแตะค้าง หา การตั้ง ตั้งค่าระยะเวลาสำหรับการจำแนกการแตะต่อเนื่องเป็นการแตะค้าง ซึ่งจะไม่มีผลกับการพิมพ์สำรวจ ยังไม่เลือก สั้น ศูนย์ ยังไม่เลือก ปานกลาง การโต้ ช่วงเวลาแตะ ตั้งค่าระยะเวลาที่รอให้จำแนกการตอบสนอง การตั้งเวลาการแตะค้าง
อ่ะตรงนี้นะครับผม
การตั้งเวลา
อ่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่
เลือกไว้ กำหนดเองปุ่ม
อ่ะกำหนดเองสามารถกำหนดได้
กำหนดเอง หาตำแหน่ง แตะค้างที่บริแตะค้างที่กล้องเพื่อกำหนดช่วงเวลาแตะค้างที่กำหนดเองตามต้องการเมื่อพอใจแล้ว
อ่ะป
ให้แตะ
อ่ะไปบีครับผม
แตะค้างที่บริเวณดังกล่าว
อ่ะถึงแล้วผมแตะค้างได้เลย ประมาณ
แตะค้างนาน หนึ่งจุดเจ็ดสี่ วินาทีแล้ว
อ่ะโอเคกดตกลง
แตะบันทึกปุ่ม
บันทึกเลย
ยกบันทึกปุ่มติดอยู่
อ้าวไม่เหรอ
ยกแตะค้างที่บริเวณดังกล่าว แตะค้างที่กล้องเพื่อ ยกเลิกปุ่ม บันทึกการเปลี่ยนแปลง หรือละทิ้ง ยกเลิก แล้วทิ้ง ปุ่ม บันทึกปุ่ม
โอเคบันทึก
การโต้ตอบและความคล่องแคล่ว
ปั๊บ
การตั้งเวลาการแตะค้าง หนึ่งจุดเจ็ดสี่ วินาที
อ่ะนี่นะครับผมคือการกำหนดการแตะค้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอขอลาไปก่อนคลิปสั้นๆสวัสดีครับ
การช่วยเหลือการเข้าถึง
One U I Home.
การเสียงของ
On. Chrome. Face. Gmail. High. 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 High.
จุดปุ่ม